อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับอ่าคลิปนี้นะครับเบาๆสมองเบาๆ อ่าดราม่ากันหน่อยนะ ก็ปกติอาจจะเป็นคลิปที่ซีเรียสเยอะนะครับเกี่ยวกับเทคนิคงานช่างนู่นนี่นั่นนะครับ อ่าเจอปัญหาการซ่อมนู่นนี่นั่นคลิปนี้ก็เบาสมองกันหน่อยมาดูที่ดูดตะกั่วนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะมันคือที่ดูดตะกั่วที่ผมใช้อยู่ทุกวันเสียไปแล้วสามตัวนี้นะเสียยังไงนะครับส่วนตัวนี้ตัวใหม่เดี๋ยวแกะกล่องผมมีสำรองที่ร้านไว้ อ่าทีละ หก เจ็ด แปด ตัวเลยพวกนี้นะครับ ของนะ HAKKO นะครับของดีนะไม่ใช่ของถูกๆนะครับไม่ใช่อันละ หกสิบ เจ็ดสิบ บาทอันละร้อยไม่ใช่นะของดีนะครับที่เท่าที่ผมจะหาได้แล้วแหละนะแต่ทำไมมันเสียได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันปัญหาที่ผมเจอมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ไม่ได้มาโจมตียี่ห้อเขานะ นะเพราะว่าผมก็เป็นลูกค้าเขาใช้เยอะมาก นะครับนะ ก็ไม่ได้จะมาแบนอะไรยี่ห้อเขาทีนี้ปัญหามันเป็นยังไงที่ผมเจอนะครับ อ่าก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับเผื่อแบรนด์เขาอาจจะ อ่าทำอะไรออกมาขายนี่เห็นไหม มันล็อกไม่อยู่นะอ้าวนี่มันจะอยู่เป็นบางครั้งนะ อ่านี่เห็นไหมบางครั้งมันก็จะอยู่ นี่บางครั้งมันจะลั่น นะครับ มันล็อกไม่อยู่ นี่อันนี้ไม่อยู่ละนะครับ ก็อาการเดียวกันหมดนะครับพวกนี้เห็นบางคนบอกว่าใช้ ยันลูกบวชก็ยังไม่พังเลยแต่ผมเนี่ยมีเป็นสิบเลยพังเท่าที่หาได้นะมาให้ดูกันก็เหลืออยู่ สองสาม ตัว ทิ้งไปก็หลายตัวแล้วที่เป็นอาการนี้นะครับบางทีอ่าอัดแล้วมันไม่ล็อกหงุดหงิดมันก็มีปิวไปบ้างนะครับอาจจะแตกเป็นเสี่ยงๆบ้างไปหลายตัวแล้วนะเพราะว่างานที่ผมทำมันก็อาจจะหนักหน่วงสักนิดนึงอ่ะเอาตัวอย่างงานให้ดูซะหน่อยเผื่อใครที่อ่าอาจจะยัง ไม่รู้นะครับนี่งานผม ตะกั่วมันจำเป็นต้องดูดเยอะนะครับนี่พวกนี้นะครับขามันเยอะ แล้วก็พวกนี้ด้วยนะ ไอ จี บี ที มันเยอะหลายตัวนะครับนี่อ่ะ ให้ดูด้านนี้นี่เป็นแถบเลย นะครับงานตัวนี้ก็ยังทำอยู่ยังไม่เสร็จที่ดูดตะกั่วพังซะก่อนนะครับ ผมอาจจะใช้งานหนักหน่วงเกินไปนะครับทำให้มันพังง่ายนะ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับว่า อาอาจจะมีใครที่ซ่อมได้หรือ อามีอะไรมีแหล่งอะไรก็ช่วยแนะนำผมด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่า ผมพยายามตามหาอะไร ชิ้นนี้อยู่อ่าเดี๋ยวแกะให้ดู ว่ามันคือชิ้นไหนนะครับ นะ โอเคถอดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนอื่นยังใช้ได้ดีกระบอกสูบใช้ได้ดีลูกสูบอ่าโอริงตรงนี้ ก็ยังพอใช้ได้สปริงยังดีอยู่ นะครับแต่ที่มันเป็นปัญหาหลักๆของผมเลยก็คือนะครับหลายตัวแล้ว นะโอ้ถอดประกอบยังกระถอดปืน นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะ ถอด อ่าไอตัวนี้ออกมานี่เห็นไหม ปึ๊บ อ่า อ่าแยกส่วนกันได้นี่ที่เป็นปัญหามันคือตัวนี้นะครับ คือมันจะดีงามมากถ้าทำอะไรตัวนี้นะครับหรือที่ร้านไหนมีขายตัวนี้แนะนำด้วยนะครับ ถ้ามีตัวนี้ ก็คือดีงามเลยนะครับที่ดูดตะกั่วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งตัวแค่เปลี่ยนแค่ตัวนี้ก็จบถ้ามีขายนะแต่ผมพยายามหาใน Lazada Shopee แล้วมันไม่มีนะครับ นะตัวนี้มันสึกนะครับตัวนี้เป็นของ HAKKO แท้นะเห็นไหมมันจะมี ทองเหลืองนะครับเป็นหน้าสัมผัสเป็นทองเหลืองเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลย นี่เห็นไหม อ่าที่มันสึกคือตัวนี้เห็นไหม มันใช้งานหนักใช้งานบ่อยมันก็เลยสึกตรงนี้นะครับหน้าสัมผัสของทองเหลืองมันสึกมันก็เลยล็อกไม่อยู่นะครับมันจะ slope ลงไปแล้วนะปกติมันจะเรียบๆเสมอกองก็คงจะนึกภาพออกนะครับ ทีนี้มันสึก นะมันก็เลยล็อกไม่อยู่นะครับ บางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่นะครับบางทีหงุดหงิดก็อ่ะ บินได้นะครับที่ดูดตะกั่วบินได้นะกระจายไปหลายตัวแล้ว นะครับ ก็ใครนะครับมีแหล่งอะไรตัวนี้แนะนำด้วยนะครับผมหาแล้วหาไม่ได้นะ แต่ส่วนอื่นมีนะครับที่ปลายดูดแบบนี้นะครับมีขายแยก นะครับแต่ไอ้ที่ควรที่จะมีดันไม่มีก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อก ซึ่งมีปัญหาบ่อยมากนะครับผมเปลี่ยนที่ดูดตะกั่วใหม่นะครับไอ้นี่มันล็อกไม่อยู่ผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งตัวนะครับเพราะว่ามันไม่มีขายแยก เท่าที่ผมรู้นะคือมันไม่มีผมหาไม่เจอแต่อาจจะมีอยู่แต่ผมหาไม่เจอหรือเปล่าใครมีนะครับ ใครมีอ่าแหล่งขายตัวนี้นะครับแนะนำผมด้วยหรือใครมีวิธีแก้ไขแนะนำผมด้วยผมพยายามหาอะไรมาเจียหน้าคอนแทคมันนะครับหน้าสัมผัสตรงนี้ หาอะไรมาเจียให้มันเรียบนะใช้งานได้แป๊บเดียวมันมันก็มีปัญหาอยู่ดีนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามีตัวนี้ขายผมจะซื้อมาไว้เป็นร้อยเลยตัวนี้นะเสียบ่อยนะครับผมใช้งานนะครับ อืมบอกเลยว่าไม่ไม่กี่เดือนนะครับ ของเขาดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ผมอาจจะใช้งานหนักไปนะครับคนอื่นเขาบอกว่าใช้ยันลูกบวชนะครับปีสองปียังไม่พังเลยแต่ของผมเนี่ยนะ นะครับ หลายตัวนะครับ นี่มี spare ไว้เป็นสิบเลยตัวนี้นะ คือพังบ่อยมากนะคือถ้าจะรอให้มันพังแล้วไปซื้อใหม่ที่ร้านฮาร์ดแวร์ ผมก็คงไม่มีเวลาขนาดนั้นก็เลยต้อง spare พวกนี้ไว้เยอะมากนะครับนะ ก็เอามาให้ชมกันนะครับเผื่อเป็นแนวทางแล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้ไปถึงหูผู้ผลิตเขาอาจจะทำ spare อะไรตัวนี้ออกมาขายก็ได้ที่จริง มันมันควรที่จะมีแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหาไม่เจอนะครับเพราะว่าส่วนอื่นเขาทำมานะนะ หน้านี่นี่ปลายดูดตรงนี้เขาทำมาขายแยกนะครับส่วนอื่นไม่รู้ว่าส่วนไหนอีกแต่ส่วนนี้เห็นอยู่นะครับที่ไพศาลไปซื้อมา spare ไว้ สองสาม ตัวนะครับแล้วก็สั่งมาไว้ นะแต่เจ้าตัวนี้ดันไม่มี นะครับหัวแรงผมก็ใช้ของ HAKKO นะครับตัวนี้ใช้งานมา นานแล้วนะครับปลายก็เปลี่ยนได้ไส้เปลี่ยนได้ปลอกเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ทุกอย่างแต่กับที่ดูดตะกั่วนะครับเท่าที่เปลี่ยนได้ตอนนี้มีแค่ปลายตรงนี้ นะทำไมส่วนอื่นเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่รู้ทั้งที่ควรที่จะเปลี่ยนได้ พูดมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีขายอยู่ผมก็อาจจะกลายเป็นดูโง่ไปเลยนะครับแต่ผมหาแล้วจริงๆมันหาไม่ได้ก็เลยมาทำคลิปนะผมพยายามหานานแล้วนะครับแต่ถ้าตอนนี้มันมีวางขายอยู่นะครับก็ คอมเมนต์บอกกันทีนะครับว่ามันมีขายหรือแก้ไขยังไงนะครับเป็นปัญหามากนะ นะครับเมื่อกี้ก็ทำงานอยู่ก็มันเสียบ่อยก็เลยต้องมาอัดคลิปให้ชมกันนะก็คลิปนี้ อู้ปาไปเจ็ดนาทีแล้วตอนแรกว่าจะสั้นๆก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่มีแนวทางแก้ไขหรือมีที่ขายอะไรก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ